รื่องหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย น่าจะยังจำกันได้ วันที่ 12 พฤศจิกาที่ท่านนายกฉุนหน่อยๆ เรื่องของการกำชับให้ปราบปรามหมูเถื่อนนะครับ วันนี้ก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการขีดเส้น และก็การมุ่งไปที่ตัวคนที่เป็นคนบงการรายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าคนที่สั่งสต็อกหมูเถื่อนเข้ามา หลักร้อยกว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
อืม
ต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นรายใหญ่จริงๆนะครับ และก็ที่สำคัญมันส่งผลกระทบไปถึงหลายภาคส่วนเลยทีเดียวทั้งตัวของผู้บริโภคเอง รวมไปถึงคนที่ทำฟาร์มหมูรายเล็ก ๆน้อยๆ รายระดับกลางอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบกันมากเลยทีเดียว วันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ประเด็นนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ท่านนายกเน้นย้ำนะครับให้เจ้าหน้าที่นั้นปราบปรามเรื่องของปัญหาหมูเถื่อนอย่างจริงจัง และก็ที่สำคัญท่านบอกว่าต้องสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่ด้วยนะครับ โดยวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นมีการสั่งการให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะที่ท่านกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยนะครับ ก็ให้ไปแก้ปัญหาเรื่องของหมูเถื่อน โดยย้ำชัดเจนนะครับว่าที่สำคัญต้องขยายผลไปให้ถึงรายใหญ่ด้วยครับ
ผมก็มีการสั่งการทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งดูแลทางด้าน DSI ไปว่าเรื่องของหมูเถื่อนเนี่ยต้องสาวถึงรายใหญ่ให้ได้
ครับก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกด้วยนะครับว่าท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการเข้าไปให้ข้อมูลกันมาแล้วนะครับซึ่งจะสามารถแถลงผลความคืบหน้าทางคดีได้เร็วๆนี้โดยมีการกำชับให้ไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิดและก็มีความต่อเนื่องไม่ให้เกิดความล่าช้านะครับสาเหตุว่าถ้าปล่อยให้ล่าช้าเกินไปเนี่ยนะครับกังวลว่าจะมีการโยกย้ายทรัพย์สินเอาไปใช้ในการกระทำความผิดซ้ำซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์นี้เลยนะครับจะมีความคืบหน้าจึงได้มีการกำชับให้สืบสวนและก็ให้ทราบถึงที่มาของปัญหาซึ่งจะเน้นไปที่การจับกุมต้นตอรายใหญ่นะครับ นอกจากนี้ท่านนายกก็ยังบอกด้วยว่าทางกระทรวงการคลังกำลังที่จะหาแนวทางในการสนับสนุนผู้ประกอบการเลี้ยงหมูรายเล็กและก็รายกลางอย่างที่บอกไปครับคือช่วงที่มันมีโรคอหิวาแอฟริการะบาดใช่ไหมครับคุณชมพู่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยรายเล็กรายกลางเนี่ยกระทบหนักจริงๆก็คือแทบจะไม่มีหมูออกมาขายเลยและพอมีหมูเถื่อนเข้ามามันก็เลยทำให้เขาขายไม่ได้หนักซ้ำเติมกันไปอีกเลยเนี่ยนะครับก็หลังจากที่หมูเถื่อนทะลักเข้ามาบางรายเนี่ยท่านนายกบอกว่าถึงขั้นปิดกิจการกันไปเลยก็มีโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนนะครับเพื่อที่จะออกมาตรการในการที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับผู้ประกอบการที่เป็นรายเล็กและก็รายในระดับกลางๆต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม โหคุณผู้ชมเรื่องของหมูเถื่อนเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นวาระระดับชาตินะคะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะว่ามันจะทำให้วงจรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองเนี่ยมันเสียหายแล้วที่สำคัญมันเป็นการบ่มเพาะของโรคถ้าหากว่าหมูที่เข้ามานั้นเนี่ยนอกจากมันผิดกฎหมายแล้วมันไม่ได้มีการตรวจสอบเรื่องของโรคหรือว่าที่มานะคะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ